สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ วันนี้มาทำสุกี้แห้งกินกันนะคะทุกคน ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เราไม่ใส่หมูนะคะ ทุกคน เราใส่แต่ไข่นะคะ ใส่แต่ไข่ แล้วก็ใส่ผักกาดขาว ใส่ขึ้นช่าย ใส่ผักบุ้งแค่นั้นแหละค่ะของเอ็มนะคะ อ่า น้ำจิ้มเราก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปค่ะทุกคน น้ำจิ้มสุกี้ <laughs> กินแบบง่ายๆค่ะทุกคน จานเดียวเนาะ ถ้วยเดียวจานเดียวคนเดียว ทำเองกินเองอร่อยเองจ้ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากเนาะ ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะค่ะ เมนูนี้ เมนูนี้เราไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยค่ะ แค่มีผักกับน้ำจิ้มเราก็โอเค อร่อยเลิศ เอ็มว่าการทำสุกี้แห้งนะ เอ็มว่าเอ็มชอบทำกินเองมากกว่าทุกคน เพราะว่าเราไปซื้อมาวันบางเจ้าเขาก็ทำอร่อยของเขาแหละ ในสไตล์เขาอร่อยของเขาเนาะ แต่เอ็มชอบแบบน้ำจิ้มเยอะๆไง ใช่ไหม มันเพิ่มความอ้วนอะ ไม่รู้ความอ้วนหรือความผอมหรืออะไรกันแน่ทุกคนเนาะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆ ง่ายๆมากๆ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทุกอย่างคือสำเร็จรูป โดยเฉพาะน้ำจิ้มค่ะทุกคนค่ะ นี่เราก็ใส่ผักลงไปทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคน ผักก็อยู่ที่เราค่ะ เราอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็วุ้นเส้นเนาะ นี่ไข่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ทุกคน ง่ายๆ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ เอ็ม เอ็ม ค่ะทุกคน นี่ มันทรมานมากเลยนะทุกคน การที่เราลดน้ำหนักนะ แต่การที่ว่าเรากินน้ำจิ้มนี่มันก็ไม่ได้ผอมนะทุกคน <laughs> น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมาก ทุกคนใส่แบบสะใจของตัวเองเลยนะ อืม เครื่องรสชาติเอ็มก็ไม่ได้ปรุงเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้ำจิ้มเขาโอเคอยู่แล้ว นี่เลยค่ะ สีสันเขาสวยเนาะทุกคนเนาะ เราก็ผัดไปกุเลกุเลกุเล ผักสลัดเราก็ยกขึ้นมากินได้เลย ทุกคน ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ทุกคน สุกี้นี่ทำง่ายมาก รสชาติก็ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ น้ำจิ้มล้วนๆเลย ง่ายมากมากสุดๆ เป็นเมนูที่ง่ายจริงๆอ่ะทุกคน โอ้ยอะไรจะมาผัดให้เพื่อนๆดูทำไมเนาะ มันง่ายขนาดนี้ใช่ไหมทุกคน เออ ดูสิคะง่ายมากเนี่ยใกล้แล้วใกล้ได้แล้ว รอให้ผักสลัดสักนิดเราเอายกขึ้นได้แล้วนะคะทุกคน ไข่หนึ่งใบ ผักกาดขาวสักสองสามชิ้น ผักบุ้งสักหน่อย ขึ้นช่ายสักต้นสองต้น แล้วก็วุ้นเส้นแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ ไม่ไม่สะใจทุกคนยอดอีกยอดอีก <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มหน่อยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ อ่าฝากช่องของเอ็มก็มีทุกอย่างอยู่ในช่องเดียวกันนะคะทุกคนเอ็มสีนวลแมวจรนะหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะทุกคน ง่ายๆค่ะวันนี้ง่ายมากๆเป็นเมนูที่ทุกคนก็ว่าเอ้ยทำได้นี่ไม่พอใส่อีกสักนิดทุกคนกลัวไม่อิ่มไงกลัวผอมทุกคนกลัวผอม <laughs> โอเคแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะง่ายๆมากรสชาติโอเคมากทุกคนสีสันสวย เอ็มชอบแล้วล่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มของยี่ห้อนี้เอ็มชอบแล้วทุกคน ซึ่งเอ็มก็ไม่แน่ใจว่าเราพูดได้ไหมเนาะก็ไม่ต้องพูดเนาะแต่ขอบอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาโอเคเลยทุกคนอร่อยอร่อย เอามาปิ้งเอามาทำหมูย่างอะไรเอ็มว่าโอเคเลยนะทุกคนใช้ได้เลยแหละ ผ่านผ่านน้ำจิ้มสูตรนี้ผ่าน นี่เลยค่ะทุกคนแทนข้าวเนาะทุกคนเนาะ แทนข้าวลงไปเลยค่ะมื้อนี้นี่ เพราะว่าหุงข้าวบ้านนี้เหลือค่ะทุกคนเพราะว่าลูกชายไปเรียนเนาะมันก็เลยไม่ต้องหุงข้าวกันแล้วทีเนี้ยทำกับข้าวก็กินแต่กลับกันค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคน นี่เป็นไงล่ะค่ะทุกคนสีสันสวยสดใส เดี๋ยวมาดู ตอนที่เราอยู่ในจานกันนะคะเพื่อนๆ มันสลดไปไหมเนาะผัดนานเกินไปแล้วน่าจะยกได้แล้วแหละ เป็นเมนูที่ง่ายมากทุกคนง่ายจริงๆง่ายสุดๆนี่เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆนี่สีสันเป็นไงคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนมามาค่ะ
แม่ปีนี้
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีนะจ๊ะ
บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถทำได้ด้วยคนคนเดียวแต่ต้องเกิดจากการสนับสนุนจากทุกคนที่อยู่รอบตัว
บ๊ายบาย
การรวมตัวของทุกคนที่มาสนับสนุนในทุกๆก้าวของคุณ Toyota Start your possible.